ท่านผู้ชมที่ทำ เทิร์นโอเวอร์ อยู่นะผม แล้วอยากจะเก็บ เทิร์นโอเวอร์ ให้ได้นะผม ผมแนะนำเลยนะผม เทคนิคในวันนี้สามารถช่วยท่านได้แน่นอน โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง ทุนน้อยสร้างรายได้ ก็ก่อนที่เราจะไปเล่นกันผมต้องขอบอกท่านผู้ชมเอาไว้ก่อนนะผมว่าคลิปนี้นะผมสร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานแล้วก็ความบันเทิงเท่านั้นนะผมไม่มีเจตนาที่จะชักชวนหรือว่าแนะนำให้ท่านผู้ชมนั้นเข้ามาเล่นแล้วก็ไม่มีเจตนาที่จะอบรมหรือว่าสั่งสอนท่านผู้ชมเลยผมอยากให้ท่านผู้ชมดูคลิปนี้เพื่อเป็นความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในการที่ท่านผู้ชมนั้นจะตัดสินใจเลือกเทคนิคใดเทคนิคหนึ่งไปทำกำไรในแต่ละวันเท่านั้นนะครับโอเคผมก็เพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้แล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ อันดับแรกให้ท่านผู้ชมไปดูที่สถิตินะผมสถิติตอนนี้นะผมมันมีสีดำนะผม เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 50% นะผมแล้วก็สีแดงเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 45% นะผมซึ่งเปอร์เซ็นต์ของสีดำนั้นมากกว่าสีแดงนะผมผมก็จะทำการคุมสีแดงนะผมซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนะครับส่วนเลขเดี่ยวผมจะวางที่สีดำนะครับผมซึ่งมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมนะผมท่านใดที่ เข้ามาที่ Roulette แล้วเจอเปอร์เซ็นต์สีแดงมากกว่าสีดำท่านผู้ชมก็คุมสีดำแล้วก็วางเลขเดี่ยวสีแดงได้เช่นกันนะครับผมแค่สลับกันแค่นั้นเองนะผมเปอร์เซ็นต์น้อยนะผมเราก็คุมเอาไว้เปอร์เซ็นต์เยอะเราก็วางเลขเดี่ยวแค่นั้นเองนะครับผมส่วนหน้าตาและก็วิธีการวางเดิมพันนั้นเป็นยังไงนะผมก็มาดูพร้อมๆกันเลยนะครับตอนนี้ก็เวลา อยู่ที่0วิ <laughs> ตอนนี้ก็ลงไม่ทันแล้วนะผม0วิพอดีนะครับ ผมก็จะลงในรอบถัดไปนะผมลงให้ท่านผู้ชมดูนะครับสถิติตรงนี้ก็ช่วยได้นะผมตรงนี้นะผม ผมเคยเข้ามาให้ดูแล้วนะผมตรงนี้นะ ช่วยได้นะผม เวลาเราดูนะผมเราก็ดูเป็นโหลเอานะผมคอลัมน์ไม่ต้องดูนะผมดูเป็นโหลเอานะครับตอนนี้โหลก็เปอร์เซ็นต์ที่มากกว่าอยู่ที่โหลที่1นะผม ก็จะเน้นไปที่โหลที่1เป็นหลักนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ บอกเลยว่าท่านผู้ชมดูจบ สามารถนำไปทำกำไรได้แน่นอนนะครับ โอเค ออกสีดำเสียดายนะผมเพราะว่าตอนนี้ โอกาสที่จะเป็นปิงปอง ก็มีอยู่ประมาณ 60% นะผม โอกาสที่จะเป็นปิงปองนะครับ โอเคมันเด้งออกนะผม ก็เข้าไปใหม่นะครับ18 วิน่าจะทันอยู่นะผม วางไปที่120นะผมจากนั้นก็ วางสีดำนะครับ ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะผม โอเคทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ ทันอยู่นะผม ก็อย่างที่ผมบอกไปนะผมเลขเดี่ยวนะผมที่ผมวางในส่วนของโลที่1นะผมก็จะมีเลข2แล้วก็เลข4นะผมในส่วนของสีดำนะครับ ก็เพราะว่า สถิติตรงนี้นะผม มัน มากที่สุดแล้วนะผมสำหรับ ในส่วนของโลนะครับซึ่งเป็นโลที่1ที่มันมากที่สุดนะครับผมก็ได้ลงไปนะครับผม แล้วก็กำไรขาดทุนมันได้ตรงส่วนไหนบ้างกำไรขาดทุนนะผม อธิบายง่ายๆเลยนะผม กำไรนะผมมันจะได้ก็ต่อเมื่อมันออกเลขสีดำนะผมเป็นเลขที่เราเต็งเอาไว้หรือว่าข้อมาไว้2ตัวเลขนี่แหละนะผมจะได้กำไรที่120บาทนะผมบอกเลยว่าเยอะมากนะผมกำไร120บาท โอเคผมรอบที่1นะผมมันออกที่สีแดงนะผมเลข18นะครับถ้าเกิดว่าออกเลขสีแดงนะผมเราจะ ไม่ได้ไม่เสียนะครับ ออกเลขสีแดงมาเลยนะผมเราไม่กลัวนะครับ เราเก็บ เทิร์นโอเวอร์ อยู่นะผมเราไม่กลัวนะผมให้มันออกมาเลยนะผมสีแดงแล้วก็ไม่ได้ไม่เสียนะครับแต่ถ้าเกิดว่าออกสีดำเลขที่เราเข้ามาไว้หรือว่าเต็งเอาไว้เราก็จะได้กำไรที่120บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าออกเลขสีดำที่เราไม่ได้ลงนะผมแล้วก็เลข0ด้วยนะผมยกตัวอย่างเช่นเลข0เลข6เลข15 24 22 33และ35เราจะขาดทุนนะผมเราจะขาดทุน ที่240บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าออกสีดำเลขที่เราเข้ามาไว้หรือว่าเต็งเอาไว้ผมแค่2รอบนะครับเราก็ได้กำไร แล้ว240บาทนะผมถ้าเราเสียนะผมเราก็อยู่ทุนนะครับแล้วก็ปั่นต่อนะผม แต่ถ้าเกิดว่าเราขาดทุนเลยนะครับผมก็ดวงซวยจริงๆนะผมที่เราขาดทุนนะครับหรือไม่ก็ท่านดูสถิติไม่ขาดเองนะครับผม โอเคก็ไปต่อที่เดิมนะครับผม2รอบติดต่อกันนะผมที่เราไม่ได้ไม่เสียนะครับก็เก็บ เทิร์นโอเวอร์ อยู่นะครับผมเราก็ไม่ต้องกลัวนะผมออกสีแดงมาเลยนะผม ภาวนาห้ามไม่ออกเลข0แล้วก็เลข6เลข15เลข24 22 33 35นะผมเป็นเลขที่เราไม่ได้ลงเอาไว้นั่นเองนะผมก็ภาวนาเอานะผมห้ามให้มันออกนะครับ ถ้ามันออกนอกเหนือเลขที่เราห้ามเอาไว้ก็ รอกำไรแค่นั้นเองนะผม ท่านใดที่ต้องการจะนำเทคนิคนี้ไปทำกำไรก็แนะนำให้เล่นแค่2รอบพอนะผม แนะนำให้เล่นแค่2รอบพอนะครับ ได้กำไร240บาทเลิกเลยนะครับผม โอเคเลข13นะผมแบบนี้ก็กำไรเน้นๆนะผม120บาทนะครับ ผมเล่นไปแล้ว3รอบ โอเคเดี๋ยวผมจะกดอีก2รอบนะผมให้เป็น5รอบนะครับเพื่อที่จะให้คลิปมันไม่ยาวเกินไปนะครับผม รอบสุดท้ายผมว่าจะ ลงเลข6เอาไว้นะผมรอบสุดท้ายนะ รอบนี้ผมกลัวมันออกเลข6มากกว่านะครับ รอบนี้ รู้สึกสังหรณ์ใจยังไงไม่รู้นะผม กลัวว่าจะออกเลข6นะผม เดี๋ยวผมจะ ขยับ28กับ31นะผมมาวาง เลข6กับ15แทนนะครับ รอบนี้ถ้าผ่านไปได้ด้วยดีก็ โอเคแล้วนะผม ไม่กลัวแล้วนะครับ หยอกเลข6ก็แล้วกันนะผม6อยู่ใกล้ด้วยโอ้โหท่านผู้ชม ดูสิเลข6นะผมอยู่ใกล้ๆนะผม โอ้ย เกือบไปแล้วนะผม แบบนี้คือ มันบ่งบอกว่าสัญญาณ เริ่มมาแล้วนะผม ที่เราจะขาดทุนนะผม รอบนี้ก็ไม่ได้ไม่เสียนะผม ถ้าได้กำไรรอบนี้นะผมก็จะหยุดทันทีนะผมเพราะว่ามันเป็นรอบที่5แล้วนะครับ ไปต่อครับผมคุมสีแดง120บาทนะผมแล้วก็วางเลขเดียวนะผม2 4 6 15แล้วก็วาง แบบนี้ แบบนี้ โอเค ผมขอวางแบบนี้ดีกว่านะผม ก็คือคุมในส่วนของโหลที่1แล้วก็ โหลที่2ไปเลยนะผม โหลที่3ทิ้งนะผมทิ้งสีดำเอาไว้นะครับ ผมคิดว่ารอบนี้ไม่น่าจะออกมาทางโหลที่3นะผม ถ้าออกมาก็ไม่เป็นไรนะผมก็ขาดทุนที่120บาทนะผม ท่านใดที่ได้ดูคลิปที่ผมทำกำไรจากบาคาร่านั่นแหละเงินของบาคาร่านะผมหรือว่ากำไรของบาคาร่านะผมที่เอามาเล่นในวันนี้นะครับ คือผมไม่เสียดายเลยนะผม ออกเลขอะไร24โอเคผม เน้นๆครับกำไร ก็เรียบร้อยครับกำไรเน้นๆนะผม โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะผมก็ มีเทคนิคมาฝากท่านผู้ชม เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษแล้วก็ขออภัยท่านผู้ชมเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะผมแต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เหมือนฉันไม่มีตัวตน เธอจะไปที่ไหนกับใครก็ให้เธอไปนี่ไปให้พ้นข้อความใน Messenger เธอก็ไม่ต้องทักมาอีก เธอไปกับคนของเธอ ฉันก็พร้อมที่จะเดินหลีกลูกคู่ของสองเรา เธอไม่ต้องการฉันก็พร้อมฉีกให้เธอลืมเรื่องของเรา ต่อไปนี้อย่าได้เจอกันอีก
จะมาหลอกให้รักทำไมถ้า